สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ กินกับปูบายกิตนานะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ปูนะคะ ไปพบคลิปดีๆของพี่ปูได้เลยค่ะ มาพบกันอีกหนึ่งเมนูนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นเมนูอะไรนะคะ เป็นยอดฟักแม้วที่พี่ปูซื้อลงมาจากภูทับเบิกนะคะ พี่ปูกลับจากภูมาเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้วนะ เดี๋ยวพี่ปูจะให้ดูการเก็บรักษาผักของพี่ปูนะคะ ส่วนเมนูเนี่ยไปพูดกันทีหลังนะคะ พี่ปูจะเอาเอ่อซีลพลาสติกเนี่ยนะคะ ห่อไว้นี่ค่ะ ห่อไว้อย่างแน่นหนานะคะ เพราะว่าใครจะไปกินหมดล่ะคะ ซื้อมาสองร้อยแปดสิบบาทยกถุงใหญ่มาพี่ปูได้แบบนี้ประมาณเอ่อหกกรัมมั้งเยอะมา เวลาเราไปซื้อที่ร้านอาหารนี่ผัดนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันดีกว่าว่าเขายังสวยสดงดงามไหมนะคะ พี่ปูถือว่าโอเคนะคะ กับความงกของพี่ปูนะคะ ก็ยังกินได้นะคะ ยังสดนะคะ ถ้าใครซื้อผักแบบนี้มานะคะ ก็ลองเก็บรักษาวิธีของพี่ปูดูนะคะ ก็ยังได้ยืดระยะเวลาในการที่เราอยากจะรับประทานนะคะ เพราะว่าเราหาซื้อแถวบ้านก็แถวบ้านอื่นอาจจะเยอะนะคะ แถวบ้านพี่ปูไม่ค่อยเจอพี่ปูก็เลยตุนมาแค่นั้นเอง ไปพบเมนูถัดจากนี้เลยค่ะว่าพี่ปูจะเอายอดฟักแม้วไปทำอะไรนะคะ ยอดฟักแม้วยังไม่หมดไปจากชีวิตพี่ปูนะคะ แต่ว่า พี่ปูนะคะ จะต้องหาของมาแจมด้วยนะคะ ให้มันตะมุตะมิน่ารักนะคะ จะได้ไม่แลดูว่ามันน่าเบื่อเกินไปสำหรับเมนูเดิมๆนะคะ พี่ปูก็มีเห็ดเนี่ยนะคะ เอามีดแล่ๆไปเพื่อที่จะให้เอ่อแป้งเนี่ยนะคะ ไปเกาะช่อเห็ดนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละนะคะ เห็นไหมยากเลยไหมไม่ยากนะคะ แล้วพี่ปูก็มีหัวหอมนะคะ พี่ปูใช้เป็นหอมแดงหัวใหญ่นะคะ กลิ่นอาจจะฉุนหน่อยแต่ว่าขนาดไซส์มันกำลังพอพอดีน่ารักน่ารักนะ พี่ปูก็จะทำแบบเห็ดเลยนะคะ เนี่ยนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละนะคะ ก็คือไอ้เจ้าลูกชายของพี่ปูเนี่ยนะคะ เป็นคนชอบทานผักทอดนะคะ พี่ปูก็จะเอายอดฟักแม้วเนี่ยนะคะ มาทอดกรอบนะคะ ทานกับน้ำจิ้มธรรมดาธรรมดา เพราะว่าเวลาเราทอดยอดผักบุ้งเนี่ยนะคะ เรายังรู้ซึ้งถึงความอร่อยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นยอดฟักแม้วที่กรอบกว่ายอดผักบุ้งเนี่ย มันก็น่าจะโอเคนะ ในความคิดของพี่ปูนะคะ นี่นะคะยังงามอยู่เลยนะคะสวยสดงดงามนะคะสำหรับเอ่อยอดฟักแม้วของพี่ปูนะคะ เดี๋ยวพี่ปูก็จะผสมแป้งแล้วนะคะทอดเลยเป็นเมนูง่ายๆนะคะก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนี่คะนี่พูดจากใจจริงนะแค่ผสมแป้งแล้วก็เอาไปชุบแล้วก็ทอดมันยากตรงไหนคะน้ำมันท่วมๆแค่นั้นเองเวลาจะทอดของให้กรอบนะคะ นี่เลยนะคะแป้งทอดกรอบของพี่ปูนะคะพี่ปูชอบใช้ยี่ห้อนี้นะคะ แล้วพี่ปูจะเทน้ำเย็นจัดของพี่ปูลงไปเลยนะคะปกติพี่ปูมีโซดาพี่ปูก็ใช้โซดาค่ะแต่วันนี้ไม่มีนะคะก็ใช้น้ำเย็นธรรมดานะคะเพราะว่าจะทอดแล้วทานเลย ค่อยๆเติมนะคะ ท่านผู้ชมดูความเอ่อความข้นของแป้งแล้วก็ความหนืดนะคะให้พอประมาณนะคะเพราะว่าถ้าใส่เกินไปท่านผู้ชมเวลาเอ่อชุบแป้งนะคะผักของเราชุบลงไปเนี่ยนะคะมันจะไม่ติดนะคะ วันนี้เป็นเมนูผักทอดกรอบก็จริงนะคะแต่คงจะเน้นเอ่อยอดฟักแม้วนะคะเพราะว่าได้มาเยอะนี่คะต้องรับผิดชอบนะคะ ใส่ไปจุ้ยรอเลยนะคะ เห็นไหมคะถ้าความข้นของแป้งได้มันก็จะติดนะคะติดตัวผักนะคะกระทะเริ่มร้อนแล้ว จุ่มปลายตะเกียบไม้ลงไปนะคะพอมีฟองแล้วก็น่าจะใช้ได้นะคะในเรื่องความร้อนแต่ว่าอากาศมันเริ่มเย็นนะคะตอนนี้พี่ปูกลัวจังเลยนะคะกลัวเรื่องไฟมันไม่ค่อยร้อนนะคะผักทอดนะคะไม่งั้นมันจะอมน้ำมันนะคะต้องให้ร้อนจริงๆนะคะ ถ้าอยากให้สวยนะคะก็ใส่เป็นชิ้นไปนี่แหละ อันไหนที่ดูเหลืองกรอบแล้วนะคะในเมื่อเป็นชิ้นเล็กกว่านะคะก็หยิบขึ้นมาได้เลยนะคะ เราจะต่อด้วยเห็ดเลยนะคะ ก็แครอทนะคะ หัวหอมอีกหนึ่งหัวนะคะ วันนี้จริงๆพี่ปูจะขึ้นชื่อเมนูว่ายอดฟักแม้วทอดกรอบนะคะเพราะว่า บางคนอาจจะคิดว่ามันเอามาทำอะไรได้บ้างนะคะส่วนผักอื่นนะคะพี่ปูก็เสริมไปแหละค่ะคือใครชอบอะไรก็ทอดเพิ่มเติมไปแค่นั้นเองนะคะ เป็นไงคะท่านผู้ชมพี่ปูก็ทอดเป็นกระทะที่สองนะคะอือหือมันน่าทานจริงๆเลยเดี๋ยวพี่ปูจะลองทานกระทะแรกให้ท่านผู้ชมได้ยินก่อนนะคะว่ากรอบจริงหรือเปล่า อืม ดีต่อใจนะคะ ใครที่ยังไม่เคยทำแบบนี้ก็ลองดูสิคะใครว่ายอดฟักแม้วผัดน้ำมันหอยได้อย่างเดียวนะคะไม่ใช่ค่ะทำได้สารพัดเมนูนะคะลองทำแบบพี่ปูดูนะคะเอาละค่ะเรามาจัดจานกันเลยนะคะเป็นไงคะยอดฟักแม้วทอดกรอบพี่ปูกินแล้วนะคะอร่อยมากนะคะลูกพี่ปูเนี่ยนะคะชอบทานกับซอสมะเขือเทศนะคะ ส่วนพี่ปูชอบทานกับน้ำจิ้มไก่นะคะ ผักอื่นพี่ปูไม่โชว์นะ เดี๋ยวจะไม่เชื่อว่าพี่ปู ทำฟักแม้วทอดกรอบ ความกรอบนี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะ พูดไปกินไปนะคะจุกแล้วค่ะเนี่ย ปิดคลิปทั้งที่ของเต็มปากกันแบบนี้แล้วนะคะว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจพี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ อืมอร่อยจริงๆฮะ